ครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูต้นทุเรียนที่เราปลูกแบบต้นคู่ไว้นะครับ อันนี้2ต้น แต่ว่าเป็นต้นคู่แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ เนื่องจากว่าทุเรียนต้นเนี้ยปลูกมาก่อนต้นนี้มาประมาณ8เดือนถึง9เดือนนะครับ แต่เขาไม่โตตอนแรกไม่โตแกน ผมก็เลยเอาต้นเสริมรากมาปลูกนะครับ
ค่ะ
ครับ ต้นนี้เพิ่งอายุประมาณ9เดือนนะครับ
ตอนนี้จะปลูกหลังนะคะ
ใช่มาปลูกที่หลังครับ ปลูกห่างกันประมาณ1เมตรนะครับ ก็เลย กะว่าต้นนี้โตแล้วจะเอาต้นนี้ออก ทีนี้ต้นนี้เขาเกิดโตขึ้นมาอีกนะครับ เราเลยจะทำทุเรียนต้นคู่นะครับ
ปลูกคู่ก็ได้เช่นกันนะคะ
ทีนี้ ใช่ แล้วทีนี้พอคู่กันแล้วเนี่ยครับ เราจะต้องแต่งกิ่งที่อยู่ด้านที่ชิดกันเนี่ยครับ ออกครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าเราแต่งกิ่งแบบนี้เราจะแต่งยังไงนะครับ บางคนซื้อไปปลูกแล้วเขาถามว่า ต้นคู่แต่งยังไง กิ่งที่อยู่ด้านในนี้นะครับ ที่อยู่ด้านในที่หันเข้าหากันนะครับ เราจะแต่งทิ้งให้หมด แบบนี้นะครับ
ที่หันเข้าหากันนะคะ
ใช่ครับ แล้วกิ่งทุเรียนเนี่ย ถ้าต้นเราเป็นปกติดีนะครับ เราไม่ได้เป็นโรคเชื้อราเป็นอะไรนะครับ เราสามารถเอาวางไว้ที่ขอบหลุมได้เลยนะครับ ครับ กิ่งที่หันเข้าอย่างนี้นะครับ กิ่งที่อยู่ด้านแบบนี้นะครับ เราแต่งทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้ ครับกิ่งแขนงข้างล่างนี่ก็ตัดออกได้เลยนะครับ ครับ อันนี้มันจะเบียดเข้ามาหาต้นนี้นะครับ เราก็แต่งออกครับ เราวางไว้ขอบๆนะครับ เป็นปุ๋ยได้เลยนะครับ
สามารถวางไว้บริเวณรอบต้นทุเรียนได้นะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าต้นทุเรียนไม่มีโรคนะคะ แต่ถ้าเกิดมีโรคก็ต้องเอาไปเผาทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าต้นเขาเป็นเชื้อราเน่าจากท็อปลง หรือว่าเป็นกิ่งแห้ง ฟิวซาเรียม พวกนี้ครับ เราออกไปเผาไฟทำลายได้เลยครับ
ค่ะ
เราไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับ เราไม่ควรที่จะมาปิดที่โคนไว้นะครับ นี่นะครับ ต้นเขาจะเป็นทรงนี้ครับ เขาจะเหลือครึ่งหนึ่ง ส่วนต้นนี้ สวยก็ต้องทำใจนะครับ ต้องยอมตัดนะครับ ถ้าเราอยากจะทำต้นคู่นะครับ
ต้นนี้ดูสวยมากจริงๆนะคะ
ครับ ตอนปลูกตอนแรกไม่ยอมสวยเลย จะต้องเสียเพื่อนไปต้นหนึ่งครับ เอามาช่วย เนี่ยครับ เราตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ กิ่งแบบนี้ครับ มันทำให้ต้นไม่โตครับ แย่งอาหาร หลังจากเราแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะครับ ท่านใดสะดวกก็ฉีดยาเชื้อราก็ได้ ไม่ฉีดก็ได้นะครับ ตามลำต้นเนี่ยครับ เพื่อป้องกันและกำจัดเชื้อราไม่ให้เกิดนะครับ แต่ถ้าฟ้าเปิดแดดจัดๆเนี่ยครับ ราเขาไม่ค่อยเกิดนะครับ ถ้าไม่ฝนไม่ตกไม่มีความชื้น
แต่ถ้าช่วงไหนฝนตกก็
ครับ
ควรที่จะฉีด
ใช่ครับ ยาที่ฉีดนี่ก็จะเป็นพวก ฟอสอิทิลอลูมิเนียมก็ได้นะครับ ฟังกูรานได้ คาร์เบนดาซิมก็ได้นะครับ
ตอนนี้กิ่งก้านของเขาถือว่าสมบูรณ์เลยใช่ไหมคะพี่นัท
ครับ แต่ก็มีเพี้ยไฟรบกวนนะครับ ดูร่องรอย มีเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นครับ เพราะว่าบางช่วงเราฉีดยาไม่ทัน ปกติถ้าให้ดีครับ ฉีดทุก 10-15 วันนะครับ ถ้าใครไม่มี ถ้าดูไม่เป็นนะครับ ว่าแมลงมาตอนไหน เราทำปฏิทินเลยครับ ครบ 15 วัน หรือ 12 วันเนี่ยฉีดเลย ครับ เราเบื้องต้นเราแต่งไปประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งซ้ำใหม่อีกทีนึง ตอนที่หลังจากเขากิ่งโตขึ้นแล้ว เราค่อยมาแต่งใหม่อีกรอบนะครับ โดยทั่วไปก็อยู่ประมาณอีก 4-5 เดือน อันนี้ก็จะมีรูปทรงทางนี้โป่งแล้วนะครับ ประมาณนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับที่เห็นเนี่ย อันนี้นะครับเกิดจากร่องรอยของเพี้ยจักจั่นนะครับ เข้าทำลายตอนใบเพฉลาด
เพี้ยจักจั่นนะคะ
ใช่ เราไม่ได้พ่นยานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูยาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีหลังของต้นถัดไปนะครับ ว่าจะใช้ยาอะไรแก้นะครับ เพี้ยจักจั่น ส่วนตัวนี้ถ้าเพี้ยไฟครับ อันนี้โดนเพี้ยไฟครับ เพี้ยไฟกินแล้วใบจะหยิกแบบนี้นะครับ
เพี้ยไฟนะคะ
ครับ เพี้ยไฟดูดน้ำเลี้ยงตอนใบอ่อนนะครับ ใบเขาจะบิดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ร่วงหล่นไปก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าถูกทำลายมากๆ ทั้งเพี้ยไฟแล้วก็เพี้ยจักจั่นนะครับ จะทำให้ยอดเขาทิ้งสลัดใบทั้งหมด แล้วเขาจะเรียกว่าเป็นยอดไม้กวาดนะครับ แล้วก็ทุเรียนจะโตดีไม่ดี เดี๋ยวเราก็มาดูที่ค่าดินของเรานะครับ อันนี้เป็นเครื่องวัดค่า pH ดินนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ รุ่น DM15
DM15
ครับเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตา
ค่าดินที่เหมาะสมที่ดีจะประมาณอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่นัท
ครับค่าดินที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนคือ 5.5 ถึง 6.5 นะครับแต่ว่าดินของเราอันเนี้ยเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีกับปุ๋ยเคมีมา เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าตั้งแต่ ปลูกมาเนี่ย วัดค่า pH แค่ตอนปลูกครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยวัดอีกเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันโตได้ประมาณนี้ครับแตกยอดแบบนี้ใบประมาณนี้ค่า
ค่ะ
pH จะอยู่เท่าไหร่นะครับ เราก็จับนี่นะครับกด ดินนุ่มๆหน่อยนะครับ เรากดไปแค่มันจะมีทองเหลืองอยู่นะครับเรากดไปแค่ทองเหลืองแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราดูค่า pH นะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่
เขาจะวิ่งของเขาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาจะขึ้นของเขาอัตโนมัติเลย ได้ค่า pH เท่าไหร่ครับ
เกือบ5ใช่ไหมหรือ5
ครับอยู่ประมาณ5ครับค่า pH ถือว่าต่ำนะครับเป็นกรดนะครับ
อันนี้ต่ำกว่า5นิดนึงใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่าประมาณ5พอดี
ยังไม่นิ่งครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเราต้องรอนิ่งประมาณสัก2นาทีครับ
อ๋อมันยัง
2-3 นาที
อ๋อ
ครับ
ต้องรอให้เขานิ่งก่อนนะคะ
ครับค่า pH ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 5.1 นะครับ ครับประมาณถือว่าเป็นค่า
5.1 ค่ะ
pH ที่ต่ำครับดินค่อนข้างเป็นกรดนะครับ ครับตัวนี้เราก็จะต้องปรับปรุงแก้โดยการใส่ โดโลไมต์หรือว่ายิปซัมนะครับ
ค่ะ
ครับสองต้นเนี้ยโคกเนี้ยหว่านอยู่ประมาณสัก1-2 กิโลนะครับหว่านให้ทั่วโคกกระจายกระจายไปครับ ครับแล้วก็เปิดน้ำลดประมาณ1เดือนนะครับเราก็มาวัดใหม่ค่า pH น่าจะกลับคืนมานะครับ เนี่ยครับตอนนี้ค่า pH ขึ้น 5.2 แล้วมันต้องปักแล้วต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับผม ถ้าเราปักแล้วดูเลยค่า pH มันยังตกอยู่ครับ
ยังไม่นิ่ง
ยังไม่นิ่งครับ
ต้องรอสักพักก่อนนะคะ
ครับ
ประมาณ5.2
ครับประมาณ 5.2 5.4 เพราะว่าอันนี้มันขีดละ2
ค่ะ อันนี้เราสามารถวัดก่อนที่จะปลูกก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก่อนที่เราปลูกเราเตรียมดินแล้วเราวัดเลยว่าค่า pH ของดินเราเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าของคุณ
ค่ะ
5.5 ขึ้นไปแล้วเนี่ยถือว่าดีเลยคุณก็หว่านแค่ยิปซัมก็ได้แต่ถ้าค่า
ค่ะ
pH คุณตกอยู่แค่ 3.5 4 4.5 4.8 หรือ 5 คุณหว่านโดโลไมต์ได้เลยครับ ให้ทั่วพื้นที่ของคุณเนี่ยบนโคกเนี่ยปริมาณก็อยู่ประมาณสัก2กิโลต่อโคกก็ได้ครับ แล้วก็รดน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1เดือน
1เดือน
แล้วคุณก็ลองมาตรวจค่า pH ของคุณดู
ค่ะ
ครับผม อันนี้เนี่ยครับมาดูอีกทีก็ได้
ยังวิ่งต่อใช่ไหมคะ
ยังวิ่งต่อครับค่า pH ตอนนี้ของเราขึ้นมาอยู่ที่ 5.5 แล้วครับ ครับปกติมันต้องทิ้งไว้ประมาณ5นาทีครับถ้ามีเวลาดูเราปักทิ้งไว้เลย
ค่ะ
ครับ
เจ้าตัวนี้หาซื้อตามร้าน
อันนี้ซื้อสั่งจาก Lazada
โอ้ใน
ครับเห็นเขาพิมพ์มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึงราคาหลักพันก็เห็นลงรูปมาข้างหน้าตาคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าผมซื้อมาเนี้ย
Lazada ค่ะ
2,000 กว่าบาท
ก็ลองเลือกหา
ครับลองเลือกดูครับว่ามันตรงปกไหมครับ
ดูนะคะ
แล้วก็เขามีตัวที่วัดค่าความชื้นด้วยครับมีปุ่มวัดค่าความชื้นคือเจ้าตัวนี้ครับแต่ของผมเนี่ยเพิ่งเปิดน้ำไปอันนี้คือความชื้นสูงครับเกิน8
ค่ะ
ครับเพราะว่าเพิ่งเปิดน้ำไปเมื่อเช้า ครับ ตัวนี้พอเราเอาวิธีการใช้นะพอเสร็จแล้วเก็บมาเราก็จะใช้ผ้านะครับ ชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดเนี่ยครับ แต่ว่าไอ้สิ่งพวกนี้อย่าไปเอาให้ไปโดนโลหะขูดนะครับใช้แค่ผ้าเท่านั้นแล้วก็วัดได้แค่ค่าดินนะครับค่าน้ำวัดไม่ได้นะครับ ตัวนี้
แค่ค่าดินนะคะ
ใช่ครับแค่ค่าดินอย่างเดียว ครับ ใบทุเรียนถ้าเราต้นไหนเราใหญ่นะครับเราตัดมาเราปกไว้รอบๆนี่เลยนะครับจะช่วยรักษาความชื้นจะทำให้เป็นปุ๋ยทำให้ดินร่วนซุยแต่ไม่ปิดที่โคนนะครับห้ามปิดที่โคน
ให้เว้นระยะตรงโคนไว้นะคะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็เนี่ยครับค่า pH อยู่แค่ 5.5 เนี่ยได้ใบทุเรียนก็จะอยู่ใหญ่ประมาณนี้
ค่ะ
แต่ถ้าค่า pH ขึ้นไปถึง 6 ถึง 6.5 ใบทุเรียนก็จะสมบูรณ์กว่านี้อีกครับ
งามกว่านี้
เพราะว่า ใช่เพราะว่าการปลดปล่อย ธาตุอาหารจากดินนะครับมันจะทำได้ดีกว่านี้ครับ แล้วก็ เดี๋ยว ลองเทียบดูนะครับอันนี้ทุเรียนต้นนี้อายุ1 ปีครึ่งจะ2 ปีแล้วเพราะปลูกพร้อมกับพวกนี้ครับ แต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยเพิ่งมายังไม่ถึง1 ปีครับแต่เป็นต้นเสริมรากครับเนี่ย
ปลูกทีหลังเพื่อน
ใช่ปลูกทีหลังเขาครับแต่ดูการเจริญเติบโตของมัน ไล่เกือบทันแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกประมาณสักปีหน้ามาดูนะครับต้นนี้น่าจะแซงต้นนี้แล้วครับ
เสริมรากกับไม่เสริมรากนะคะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวจากตรงนี้แล้วผมจะพาไปดูทุเรียนล้อมนะครับทุเรียนขุดล้อม
ค่ะ
ว่าทุเรียนต้นใหญ่ๆเขาล้อมกันยังไงครับเดี๋ยวไปดูครับ ไปตรงนี้ครับ อันนี้เป็นดินปลูกทุเรียนนะครับที่ว่าใครปลูกไม่ขึ้นลองมาเอาดินตัวนี้ไปปลูกนะครับเป็นดินลูกรังนะครับดินแดง เราเอามาผสมแล้วเหมาะกับการปลูกทุเรียนนะครับ แค่คุณเอาไป รองก้นกองๆแล้วก็เอาดินกบไว้เลยแค่นี้ก็ขึ้นแล้วครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นดินผสมแกลบผสมยิปซัม ทั้งหมดมีแค่3อย่างนะครับแต่เราต้องเลือกดินให้ถูกนะครับต้องเป็นดินลูกรังนะครับดินแดงมันจะร่วนซุยครับมันเหนียวแต่มันจะร่วนครับ ครับเราก็ผสมไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นดินลูกรังนะครับดินลูกรังที่มีเม็ดกรวดแบบนี้นะครับในพื้นที่ใดมีนะครับสามารถย้ายหรือขุดเอาไปใส่ตรงดินที่ไม่ดีแล้วปลูกทุเรียนได้งามเลยนะครับ บางคนบอกดินเหนียวบ้านฉันมีดินเหนียวฉันไม่มีดินลูกรังฉันมีแต่หินแบบนี้ปนได้ไหมปนได้นะครับมีเนื้อหิน 50% ดิน 50% อย่างนี้ก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นดินทรายดินร่วนน้อยมากครับเป็นดินทรายจัดนะครับดินแบบนี้จะปลูกทุเรียนไม่ค่อยงามนะครับทีแรกใบทุเรียนจะเล็กนะครับต้องใช้อินทรีย์วัตถุผสมเยอะหน่อยหรือเอาดินลูกรังมาผสมได้นะครับเพื่อ
ค่ะ
ลดต้นทุนแต่ดินแบบนี้ก็ยังมีการเจริญเติบโตที่ง่ายกว่าดินเหนียวนะครับอันนี้เป็นทรายจัดครับผม
สามารถเอาไปปรุงแต่งได้นะคะ
ใช่ ครับดินแบบนี้เวลาปลูกแล้วจะต้องใช้น้ำเยอะกว่าปกติ หรือว่าทุกๆการปลูกนะครับ ไม่ควรจะฉีดยาฆ่าหญ้าดินจะต้องควรมีวัชพืชคลุมดินแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดเอาเขาจะเจริญเติบโต ได้ดีกว่าที่ไม่มีวัชพืชนะครับ ดินเขาไม่ค่อยอุ้มน้ำครับ พอ โดนแดดก็แข็ง พอโดนน้ำก็นิ่ม เขาจะเป็นแบบนี้นะครับโครงสร้างของเขา
ค่ะ
ครับ ตรงนี้เราก็มาถึงทุเรียนขุดล้อมแล้วนะครับ วันนี้พอดีวันนี้ลูกน้องหยุดนะครับ ไม่ได้ล้อมแล้ววันนี้ล้อมเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไม้หน้าสี่นะครับ เป็นพันธุ์มูซันคิงครับ
มูซานคิงค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ขนาดหน้า4 นิ้วครับผม
หน้า4 นิ้ว
ครับคนล้อมเสร็จเขาจะเขียนไว้นะครับ ต้นที่10หน้า4ครับ
ค่ะ
อันนี้เชือกที่เห็นเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นการไว้รากเพื่อให้เลี้ยงต้นก่อน แต่ส่วนที่ไม่มีรอบๆไม่มีราก อันนี้ได้ทำการตัดรากแล้ว เพื่อให้รากเข้าไปอยู่ในถุง หลังจากการล้อมแล้วนะครับ ขุดล้อมแบบนี้ครับ อีกประมาณ2 เดือนเราจะมาเช็ครากดูนะครับ ว่ารากเยอะประมาณไหน
ค่ะ
ถ้ารากไม่เยอะมากพอนะครับ เราก็จะทำการ ควั่นแล้วก็ล่อรากใหม่อีก1 รอบนะครับ ก็จะเป็นที่4 เดือน ถึงจะยกส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ดูครับต้นฟอร์มสวยๆเลยครับมูซันคิง
มูซานคิงนะคะ
ครับพันธุ์ที่เราล้อมนะครับ ก็จะมีมูซันคิง มีหมอนทอง มีพวงมณี มีชะนีนะครับ มีหลงลับแลครับ ตอนนี้จะมีอยู่แค่ 4-5 สายพันธุ์นี้นะครับผม
อยากได้สายพันธุ์ไหนสามารถสั่งได้นะคะ
ครับ
แบบขุดล้อมก็สามารถส่งได้ใช่ไหมคะพี่นัท
ครับส่งได้ครับ มีรถขนส่งไปนะครับ
ค่ะ
ครับผม ต้นใหญ่ๆทางนี้ก็มีนะครับ หน้า4หน้า5อันนี้เป็นต้นที่8นะครับ ต้นที่8หน้า4เหมือนกันครับนี่ อีกประมาณ2
หน้า4
เดือนถึง3 เดือนเดี๋ยวเรามาดูครับ ผลของการล้อมมันจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนแต่ฝนไม่เยอะมากกำลังพอดีเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ม
มูซันคิงทั้งหมดูเลย
ซานคิงนะคะ
ชุดนี้ลูกค้าสั่งมูซันคิงก่อน10 ต้น
ค่ะ
ครับ หมอนยังไม่ได้ขุดครับ หมอน10แล้วก็มีหลงลับแล3มีชะนี3มีพวงมณี5ทองลินจง1ครับ
สามารถสั่งได้นะคะ ถ้าเกิดยังไม่ได้ขุดก็สามารถสั่งได้นะคะ
ได้ครับใครสนใจก็สั่งเรา ขุดล้อมได้ครับ ตามพันธุ์ที่เรามีครับแต่ที่มีเยอะมากจะเป็นหมอนทองนะครับ
ค่ะ หมอนทอง
ครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะขุดเนี่ยมันจะต้องมีการควั่นการเตือนการล่อรากให้แข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ ขึ้นมาประมาณ15 วันถึง1 เดือน เราจะถึงทำการส่งให้ลูกค้านะครับ ครับ แล้วทีนี้ก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นพันธุ์ เสริมรากกับไม่เสริมรากอายุ1ปี
ค่ะ
ที่ปลูกไว้คู่กันอันไหนโตมากกว่ากันอันไหน เป็นอะไรบ้างให้ยายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ยานะครับว่า ต้นที่ เป็นแบบนี้นะครับใบที่เป็นแบบนี้ เกิดจาก อะไรนะครับ ก็เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยแล้วกัน เจ้าตัวนี้ครับ ร่องรอยการเข้าทำลายนี่ของแมลงปีกแข็งนะครับ ครับพวกนี้ก็ใช้ยาพวกฟิโปนิลนะครับ หรือไซเปอร์35ได้นะครับไซเปอร์เมทิน ส่วนตัวนี้นะครับ จากเพี้ยจักจั่นนะครับ
เพียจักจั่นค่ะ
ครับ เพี้ยจักจั่นบาตอนใบเพฉลาดครับเขาจะมา เกาะมาดูดน้ำเลี้ยง ก็ใบจะไหม้แบบนี้ ยาที่กำจัดเพี้ยจักจั่นนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สาร ฟอนิคามิกนะครับ เทเปกิ
เทปเปกิค่ะ
ครับ หรือจะเลือกใช้อีกตัวก็ได้ชื่อสารอาร์ทิเฟตแต่เจ้าตัวอาร์ทิเฟตจะมีกลิ่นเหม็นหน่อยนะครับตัวนี้จะไม่เหม็นนะครับ เราฉีดช่วงตอนใบเพฉลาดแบบนี้นะครับ
ใบเพชลานะคะ
ใช่เราฉีดใบแบบนี้ก่อนที่เขาจะมาทำลายนะครับ อ่อนกว่านี้อีกหน่อยก็ได้ใบประมาณนี้ก็ได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ฉีดก็
ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นแบบนี้นะครับ
มีโอกาส ที่จะโดนทำลายแบบนี้ค่ะ
ครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นเพี้ยไก่แจ้
เพี้ยไก่แจ้ค่ะ
ครับ เพี้ยไก่แจ้เข้าทำลาย จะเป็นแบบนี้นะครับใบจะร่องรอยจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ ตอนที่เขามาทำลายเขาจะมาในช่วงที่เป็นใบแบบนี้นะครับ ใบที่กำลังเป็นฝักดาบกำลังอ้ามั่งไม่อ้ามั่งแบบนี้ถ้าเขาดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วเขาจะอยู่ข้างในเนี้ยใบก็จะเป็นรอยแบบนี้ครับ
ค่ะ
เราก็ฉีดยาป้องกันตั้งแต่ตอนใบแบบนี้นะครับโดยใช้สารไทอามีท็อกแซมได้ ครับยานี้จะไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ แต่บางคนเขาชอบใช้ยามีกลิ่นก็จะเป็นยาผสมนะครับอันนั้นก็จะเหม็นหน่อย ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเพี้ยไฟนะครับ เพี้ยไฟตัวนี้ก็ได้
เพี้ยไฟค่ะ
หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ คือสารฟิโปนิลหรืออะบาเมกตินนะครับ
ใช้ได้ทั้งสองตัว
ใช่เพี้ยไฟเข้าทำลายเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้นะครับครับอันนี้เพี้ยไฟเข้าทำลายอย่างรุนแรงนะครับสังเกตดูนะครับหลังใบเขาเนี่ยเขาจะก้านหมดเลยครับ
เพี้ยไฟ
แล้ว ใช่แล้วใบเขาจะโดนดูดน้ำเลี้ยงตาทุกตาเขาจะถูกทำลายหมดแล้วเขาจะไม่แตกยอดตรงนี้ เขาจะมาแตกตามนี้ครับตามลำต้นข้างในเพราะว่าตาเขาถูกทำลายไป ถ้าเราอยากให้เขาเกิดใหม่ตรงนี้เราจะต้องตัดครับ
ค่ะ
ตัดแล้วเลี้ยงกิ่งออกมาใหม่ครับเลี้ยงพวกนี้ออกมาใหม่
ตัดทิ้งได้เลยใช่ไหมคะ
ให้ ตัดทิ้งได้เลยแต่ถ้าโดนทำลายไม่มากยังเป็นแบบนี้อยู่สามารถเอาไว้ได้ครับนี่เขาสามารถแตกออกมาใหม่ได้
แบบนี้คือยังแก้ไขได้อยู่
ใช่ อย่างเนี้ยถ้าโดนทำลายเยอะๆเขามีโอกาสที่จะเป็นไม้กวาดเลยครับเนี่ย ใบเขาจะหล่นหมดเลยใบกรอบ
ค่ะ
ครับเราก็ฉีดพ่นสารตัวเจ้าสองตัวเนี้ยเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เราฉีดเขาตั้งแต่ตอนนี้เลยครับนี่ครับพอเริ่มออกมาอย่างนี้เราฉีดเลยครั้งที่หนึ่ง
ต้องป้องกันตั้งแต่ตอนที่ลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ตั้งออกมาปุ๊บเนี่ยออกมาทีแรกหางปลาทูครับ เราก็ฉีดเลยครั้งที่หนึ่งและอีก7วันเราก็ฉีดอีก1ครั้งผสมกับเจ้าไทอามีท็อกแซมป้องกันเพี้ยไก่แจ้ไปพร้อมเลยนะครับ ครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าต้นทุเรียนที่ปลูกอายุ1ปีปลูกด้วยต้นอันนี้ตอเดียวนะครับ ส่วนอันนี้ปลูกด้วยต้นเสริมรากนะครับ
ตอเดียวแล้วก็เสริมรากนะคะ
จ้ะอันนี้ปลูกพร้อมกันเลยนะครับเราปลูกเทียบให้ดูเลย2ต้น สังเกตดูครับว่าการเจริญเติบโตอันไหนโตดีกว่ากันนะครับ ต้นนี้จะมี2ต้น2ตอนะครับ
เสริมราก2 ตอค่ะ
ตอเสริม1 ตอแล้วก็ตอ ปกติ1ตอจะเป็น2รากนะครับ
ปลูกพร้อมกันนะคะ
ใช่ ส่วนอันนี้โดนเพี้ยจักจั่นเข้าทำลายรอดจากเพี้ยไฟ
ค่ะ
เพราะว่าแตกใบไม่พร้อมกันส่วนเจ้าตัวนี้แตกมาครั้งก่อนโดนเจ้าเพี้ยไฟเข้าทำลาย การเจริญเติบโตก็อยู่ประมาณนี้ถ้าเขาไม่โดนเพี้ยไฟเข้าทำลายเนี่ย ใบเขาจะสวยกว่านี้นะครับแต่ว่าการเจริญเติบโตของต้นแต่ละต้นไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ระหว่างเสริมกับไม่เสริมครับผม แล้วก็ตรงโคนต้นที่บางคนลูกค้าถามมานะครับ ว่าโคนต้นเนี่ยถอนหญ้าได้ไหม อันนี้ผมใช้ตัดเอาครับไม่ได้ถอนอันนี้เด็กตัดใบมีดเกือบโดนต้นนี่เลยครับ
ค่ะ
เป็นรอยเราตัดเอานะครับ หรือว่าถ้ามันเป็นหญ้ารากลอยๆนิดหน่อยเราถอนได้แต่บริเวณเนี้ยเราถอนให้โล่งเพื่อป้องกันเพี้ยไก่แจ้เอ้ยไม่ใช่ครับ ตรงเนี้ยเราถอนให้โล่งเพื่อป้องกัน เน่าคอดิน แล้วก็ไฟทับทาร่าแต่บริเวณรอบนอกครับเราใช้ตัด เพื่อรักษาความชื้นได้เพราะว่าทุเรียนของเราเนี่ยตรงเนี้ยมันยังเล็กอยู่แดดมันส่องมากมันร้อนครับเราใช้หญ้า วัชพืชครับคลุมดินแล้วเราก็ตัดเอาแบบนี้ครับจะดี ตรงโคนนี้นะครับ สังเกตดูว่าตอนเราปลูกไว้ลอยนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยผ่านมา1ปีดินตรงนี้เริ่มยุบเดี๋ยวมันจะเป็นหลุมนะครับเราต้องเอาดินลูกรังนะครับมาไล่เสริมตรงนี้ขึ้นให้นูนนิดนึงครับประมาณ5เซนเพื่อให้เวลาฝนตกลงมาน้ำไหลให้ไหลออกข้างนอกนะครับ
ค่ะ อย่าให้เป็นแอ่งไม่งั้น
อย่าให้เป็นแอ่งครับต้นนี้ใกล้จะเป็นแอ่งละ
จะเกิดปัญหารากเน่าได้นะคะ
ใช่ใช่ครับผม แล้วก็ยาที่เราเห็นว่าถ้าไม่ดีแล้วดูแล้วต้นเราจะมี โรค รากเน่าโคนเน่ามาเราสังเกตดูถ้ามีอาการนะครับใช้ตัวนี้ผสมน้ำราดได้เลยนะครับ
ตัวนี้นะคะ
ครับ 50 กรัมต่อน้ำ20 ลิตร
เมทาแล็กซิลนะคะ
ครับ ลดโคนต้นแล้วก็ลดรอบทรงพุ่มเนี่ย ปีละ1ครั้งก็ได้นะครับ
ปีละ1ครั้งนะคะ
ใช่ครับหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเจ้า REA นะครับ ฟอสอีทิลอลูมิเนียม
REA แคปได้เลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเจ้าต้นทุเรียนเนี่ยครับ เราใช้ที่สวนเราจะใช้ปุ๋ยตัวนี้เป็นประจำนะครับ เจ้าปุ๋ย933นี่นะครับ
ตาเขา
ตาเขาแก้วครับ
แก้วนะคะ
ครับ
933
ครับบางทีก็หลงโดนสูตรเสมอหรือสูตร2577ตอนที่เราใส่ทุเรียนต้นใหญ่มาด้วยบางทีลูกน้องก็ หว่านทีเดียวจบเลยไม่ได้เปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่า
ค่ะ
pH กันนะครับว่าค่า pH ของตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ลองดูครับ
ต้องรอให้เขานิ่งก่อนนะคะ ตอนนี้ก็
ครับ
อยู่ที่ประมาณ5
ส่วนกิ่งแบบนี้นะครับเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับที่มันแตกออกมาเล็กๆเนี่ย มันแย่งอาหารนะครับไม่ต้องรอให้จนแก่นะครับเพราะว่า ต้นยังเล็กอยู่ แต่งออกไปเลย แต่ถ้าตอนทำดอกนะครับอันนี้เดี๋ยวไปตัดพร้อมทำดอกได้ครับกิ่งแขนง อันนี้เราตัดแต่งทรงพุ่มตั้งแต่เล็กเนี่ยนะครับอันนี้ตัดมาแล้ว1ครั้งเมื่อประมาณ3เดือนที่แล้ว
การตัดแต่งกิ่งสามารถตัดได้ตั้งแต่อายุของทุเรียนกี่เดือนขึ้นไปคะพี่นัท
ถ้าทุเรียนเราโตดีนะครับตัดได้ตั้งแต่6เดือน8เดือนไปเลยครับ ไม่ต้องรอเป็นปีก็ได้ครับเราก็ตัดแต่น้อยก่อนครับเราก็ตัดเลือกทรงที่มันไม่มีประโยชน์เราก็ตัดออกเลย
ค่ะ
กิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ที่ดูดน้ำเลี้ยงรก ค่า pH นิ่งหรือยังครับ
ค่า pH นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 5.2
ครับค่านี้จะตกหน่อย
ใช่ไหม 5.2 หรือ 5.3
5.2 หรือ 5.4
อ๋อขีดหนึ่งจะเป็น 2 โอเคค่ะ 5.4
5.4 นะขีดหนึ่งถ้าเป็น 2ละ ครับ ครับ
แต่ยังเหมือนจะยังไม่นิ่งหรือเปล่า ยังขึ้นอีก
ครับ
ต้นนี้พันธุ์อะไรคะพี่นัท
หมอนทองครับ
หมอนทอง
ครับเนี่ยครับเราแต่งกิ่งให้ห่างแบบนี้เลยนะครับเนี่ยให้ออกมาข้างนอกนี้เลยบางคนไม่กล้าแต่งครับเห็นเป็นพุ่มสวยนะครับ
เสียดายใช่ไหม
ครับเสียดายครับต้นจะโตช้านะครับแล้วก็เปลืองยาด้วย เปลืองยาแล้วก็เป็นที่อาศัยของแมลง เนี่ยครับ1ปีสามารถแต่งได้เลย
ต้นนี้สวยมากนะคะ
นี่อันนี้เนี่ยครับไม่ได้ฉีดยาสังเกตดูเลยมีนี่มาแล้วครับนี่
หนอน
ครับหนอนบุ้งครับนี่ คันนะหนอนพันนี้ ครับถ้าเราฉีดยา ประมาณทุก7วัน10วัน14วันหนอนพวกนี้จะไม่ค่อยมีครับ
ฉีดบ่อยๆนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ฉีดครับเราอันนี้อาศัยว่าเราดูว่าเริ่มมีอาการเราถึงเริ่มมาฉีด ก็ไม่ได้เอาสวย 100% ครับเอาประหยัดครับ แต่ถ้าอยากสวย 100% นะครับยาทุก7วันหรือ10วันนะครับ แต่เราก็มันจะเปลืองหน่อย ครับ
นิ่งหรือยังเนาะ
อ่ะอันนี้นิ่งแล้วครับค่า pH อยู่เกือบ6นะครับ 5.8 5.9
นี่นะคะ
ครับ สังเกตดูถ้าค่า pH ขึ้นสูงหน่อยนะครับไม่เป็นกรดเยอะต้นทุเรียนเขาก็จะสมบูรณ์ใบเขาก็จะดีครับใบใหญ่ ใบใหญ่ใบงามแต่ต้นนี้ก็ยังไม่งามเท่าที่ควร
ใบใหญ่ อันนี้ต้องบำรุงต่อไป
ครับ
ต้นแบบนี้ให้ปุ๋ยบ่อยแค่ไหนคะพี่นัท
ครับปุ๋ยที่เราให้เนี่ยสูตรเนี่ย933ต้นขนาดเนี่ยผมจะใส่อยู่3กำมือนะครับใส่อยู่ประมาณ50วันครั้งหนึ่งหรือทุกๆของการแตกใบอ่อนแบบนี้เราก็จะเริ่มใส่
933 นะคะ
ครับผม
แล้วสูตรเสมอใส่ได้ไหมคะ
โดย สูตรเสมอต้นแบบนี้ก็ใส่ได้นะครับการเจริญเติบโตก็จะออกมาเป็นทางด้านได้ทั้งลำต้นกิ่งก้านใบได้หมดเลยแต่ถ้าเราใส่ตัวนี้ ดินของเราจะไม่ค่อยเสียครับเราสามารถใส่ได้ตลอดแต่ถ้า
ค่ะ ตาเขาแก้วนะคะ
เราใส่เคมีเยอะๆนะครับดินเราจะเริ่มเสียและดินจะเป็นกรดไว
ตัวนี้เขาจะเป็น
อินทรีย์เคมีครับตัวนี้
อินทรีย์เคมีนะคะ
ใช่ 633ก็ได้นะครับ633ผมก็เคยใช้แต่ว่าตอนนี้แถวนี้ไม่มีมาจำหน่ายครับ
ค่ะ
ก็เลยใช้ตัวนี้มา2 ปีแล้ว
ตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหน
อยู่ที่ร้านแถวบ้านมีนะครับอำนวยการเกษตรนะครับมีขาย
อ๋อค่ะอำนวยการเกษตรมีขายนะคะ
ใช่ครับผมลูกค้าใช้เยอะมากครับแถวนี้กัน
ตัวนี้จะทำให้ดินยังมีประสิทธิภาพดินดีอยู่นะคะ
ครับทำให้ดินดี ใช่ครับผมดินไม่ค่อยเสีย ครับ แล้วก็ ต้นนี้ครับพอหลังจากที่แมลงเข้าทำลายแล้วแบบนี้ครับ กิ่งตรงนี้เขาจะไม่ค่อยแตกแล้วครับเนี่ยเราก็เล็มทิ้งได้เลย
ตัดทิ้งได้เลยไม่ต้องเสียดายนะคะ
ครับตัดทิ้ง ไม่ต้องเสียดายครับอันนี้เราตัดทิ้งได้เลยเอากิ่งใหม่ออกมา ครับกิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันเราก็ตัดทิ้งเหมือนกัน
ถ้าลกๆแบบนี้คือตัดทิ้งได้เลย
ใช่ เนี่ยครับเราก็ตัดทิ้งเหมือนกันครับ แบบนี้เลยตัดออกให้หมดเลยครับ ที่อยู่ด้านใน ครับ เนี่ยเราก็ตัดแบบนี้ตัดให้หมดอย่างนี้ก็ไม่เอา ตัดหมดเลย แล้วก็ควรจะฉีดยาป้องกันแมลงด้วยนะถ้าออกใบอ่อนมาแบบนี้แล้วไม่ฉีดเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ครับ
แบบนี้คือแบบ ตัวล่อแมลงเลยใช่ไหมคะใบอ่อนๆแบบเนี้ย
ใช่ครับเป็นอาหารของแมลงเลยเป็นหลักเลยครับผม เดี๋ยวอันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยววันใหม่มาแต่งครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์ก็ติดต่อมาได้ที่สวนพลอยสุวรรณพันธุ์ไม้นะครับบ้านเลขที่ 149/1 หมู่ 7 ตำบลโคกไม้ลาย อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 0863833061 อีกเบอร์ก็ 0969626986 นะครับเบอร์ผมเองนะครับใครอยากได้ทุเรียนพันธุ์ทุเรียนไปปลูกแล้วสวยๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
อยากเข้ามาเยี่ยมชมก็นัดล่วงหน้าได้เลยนะคะ
ครับ ได้ครับผมคำแนะนำเรามีให้ตั้งแต่ เริ่มปลูกไปจนถึงให้ผลผลิตเลยนะครับ
ค่ะ
เราดูแลตลอดได้นะครับส่งไลน์ถ่ายรูปทักมานะครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ
ครับขอบคุณครับ
EP นี
สวัส้ดีครับ
ค่ะ